นี่ทำเชือกฟางนะครับ เชือกฟางของแท้นะครับ นี่คือฟางนะครับ นี่คือเฟี้ยงครับเฟี้ยง ที่เขาเรียกว่าเชือกฟางเชือกฟางนี่คือนี่แหละครับ หยิบขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาแล้วก็ พันครับ พันแล้วก็ดึงออกมานำ ดึงยืดออกมานำครับ บ่ขาดง่ายนะครับเหนียวครับ นี่แหละครับที่เขาว่าเชือกฟาง นี่คือเชือกฟางของแท้ครับ บ่ขาดง่ายๆนะครับ แล้วก็มัดบาดนี้ แล้วก็มาตุ้มขึ้นมาสิเห็นไหม นี่แหละครับเชือกฟางของแท้ ถืออะไรยังไงมัดหนึ่ง ไม่ต้องอัดยาครับนี่มัดแบบนี้ดี ประหยัดเงิน เชือกฟาง เอาฟางหนึ่งครับเฮ็ดเชือก คลิปเฮ็ดเชือกฟาง เขาทาบ้าละครับ นี่แหละครับที่เขาว่าเชือกฟางของแท้มันเป็นจังซี่นี่เอง ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แต่อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นาบานด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ